สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาดูวิธีการเพิ่มบัญชีรับค่านายหน้าอันดับแรกเข้ามาที่ TikTok มาที่โปรไฟล์ด้านล่างขวามือและไปที่ตะกร้ากดเข้าไปที่ TikTok Shop Creator ตามลูกศรเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะให้เรากดรับทราบแล้วก็กดไปที่คำว่ารายได้ ตามลูกศรได้เลยพอเรากดเข้ามาเราก็จะเห็นเงินที่เราทำได้นะคะ ทุกคนหรือว่าค่านายหน้านั่นเองก็ให้เรากดไปที่ถอนยอดเงินคงเหลือ จากนั้นให้เราเลือกวิธีการถอนเงินค่ะ ซึ่งก็แนะนำนะให้เลือกเป็นการถอนเงินด้วยตนเอง พอเราเลือกได้แล้วเราก็กดติ๊กแล้วก็กดคำว่าถอนยอดคงเหลือค่ะ ถัดมาเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะ มันจะมีคำว่าเพิ่มบัญชีที่ถอนเงิน ก็ให้เรากดไปที่เพิ่มวิธีถอนเงินใหม่ และก็เลือกวิธีการที่เราจะให้เขาโอนเข้าไปในบัญชีไหนแบบไหนนะคะ ถ้าเป็นบัญชีธนาคารก็กดเป็นโอนเงินผ่านธนาคาร ถ้าเป็นพร้อมเพย์ก็กดพร้อมเพย์หรือ True Money ก็กด True Money แล้วก็ใส่เบอร์ได้เลยนะสำหรับน้ำน้ำก็จะเป็นอะไรนะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเราได้เลย หรือถ้าใครนะคะใช้เป็นพร้อมเพย์ก็ใส่หมายเลขพร้อมเพย์ของเราแล้วก็กดส่งนะคะ จากนั้นก็มากรอกยอดเงินคงเหลือที่เราต้องการถอนก็คือพูดง่ายย้อนกลับมากรอกยอดเงินคงเหลือนั่นเอง จากนั้นกดถอนเงินตอนนี้แล้วก็เช็คนะคะว่าเรียบร้อยไหมถูกต้องไหมที่เราใส่ไปและก็กดยืนยันเพื่อถอนเงิน รอสักครู่นะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีของเรานั่นเองเนาะแต่แนะนำ True Money ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ